วันนี้เป็นเช้าที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับของการเดินทาง รู้แต่ว่าวันนี้เนี่ย ได้นอนน้อยมาก นะเพราะเมื่อคืนเนี่ย flight บินเนี่ย delay ทำให้แบบมาถึงดึกนะครับ คืนนี้ก็เลยได้นอนค่อนข้างน้อยเราต้องตื่นเช้าอีก ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เมืองเฮลซิงกิประเทศ ฟินแลนด์นะครับผมนะเดี๋ยวเราลงมากินข้าวเช้ากัน เนาะเป็นไงบ้างสภาพ
ไม่รู้ ต้องคิดแต่
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกัน เราทานข้าวเช้าเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าข้าวเช้าที่เรดิสันเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย ตอนนั้นเราไปพักเรดิสันอีกที่หนึ่งที่เมืองเบอร์เกนนะครับข้าวเช้าก็แบบ เขา full แบบนี้มาก แล้วเขาก็แบบ เน้นแบบคนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร คำนึงถึงคอเลสเตอรอลนะครับผมนะ เพราะว่าอาหารเขาเนี่ยใช่อาหารเขาแบบมีแบบขนมปังเพื่อสุขภาพเนี่ยหลายอย่างมากนะครับ รวมถึงนมนะครับผมนมเนี่ยก็แบ่งตั้งแต่เป็น soy milk low fat อะไรพวกนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็คงเดินทางไปชมเมืองเฮลซิงกิกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากลับมาที่ห้องเพื่อขนกระเป๋าเล็กน้อย ก็เช้านี้ที่
ดูดูดู
<laughs> เช้านี้ที่ฟินแลนด์นะครับผมจริงแล้วเนี่ยที่แรกที่เราแวะไปก่อนนะครับผมก็คือ เจ้าตัว pipe organ 300 ชิ้นใช่ไหม
ใช่เขาชื่อว่า
ชื่อว่าอะไร
อะไรวะ
ชื่อร้านอะไรไม่รู้เพราะตอนนี้หน้าชาไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวขึ้น insert ให้แล้วกันนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็ขับรถต่อมาที่โบสถ์จันบินนะครับผมนะเขาบอกว่าโบสถ์เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องของความรักนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ย มาแล้วอธิษฐานแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเนี่ยก็ จะต้องมาทำการแก้บนนะครับผมด้วยการ แต่งงานที่โบสถ์แห่งนี้นะครับผมซึ่งหมายความว่า เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เข้าโบสถ์ถ้าเกิดวันนี้มีพิธีแต่งงานนะครับแต่ว่าเท่าที่เรามาวันนี้เนี่ยเหมือนกับวันนี้ไม่มีนะครับผมนะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันใกล้วัน มันเพิ่งเป็นต้นปีด้วยก็เลยยังไม่มาเขาอาจยังหยุด holiday กันอยู่นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้ลมเย็นมากๆนะครับผมใครมาเนี่ยแนะนำให้ เดินขึ้นมาถ่ายรูปทางด้านบนนะครับผมนะถ้าเกิดว่ามาเนี่ยก็มาก่อนเวลาโบสถ์เปิดสักนิดหนึ่งนะครับผมนะจะได้มีเวลาเดินเที่ยวด้านรอบด้านด้านบนนะครับผมซึ่งถ่ายมาค่อนข้างสวยนะ ก็วันนี้นะครับเราก็ city tour กันใน ฟินแลนด์นะครับผมนะเมื่อเช้า เราก็ ไปที่โบสถ์มาก่อนนะครับหลังจากอ๋อไม่ใช่เรา vlog ที่โบสถ์ไปแล้วนี่นะหลังจากที่โบสถ์เนี่ยเขาก็ปล่อยให้เราค่อนข้างอิสระเราก็ไปดู โบสถ์อีกชื่อหนึ่งที่เป็นมาจากรัสเซียนะครับที่เขาชื่อว่าอะไรนะ
อุสเพนสกี้ Cathedral
อุปเป นสกี้นะครับผมนะซึ่งเป็น โบสถ์ของที่แบบเขาขนหินมาจากรัสเซียนะครับซึ่งแบบผมมองว่ามันสวยงามมันเหมือนกับ จัตุรัสแดงของทางรัสเซียนะครับผมนะก็เขาจะสร้างเป็นแบบลักษณะแดงๆเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูแล้วกันนะครับหลังนั้นเนี่ยเราก็ไปกินข้าวเที่ยงนะครับ พอกินข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ มาเขาก็ปล่อยให้อิสระต่อนะครับเพื่อรอเวลาที่จะขึ้นเรือซีเรียไลน์นะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เดินมาห้างสต็อกแมนรวมไปถึง เจ้าตัวโบสถ์กับพี่ชาเปล นะครับนะก็เดี๋ยวจะทยอยขึ้น insert ให้ดูแล้วกันนะที่เราไปแต่ละที่นะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยลมค่อนข้างแรงแล้วก็ฝนตกนะครับผมนะเราก็ภาวนาว่าคืนนี้เนี่ย <laughs> นอนบนเรือเนี่ยคงไม่เจอคลื่นอีกไม่งั้นคงเมาเละเงาคลื่นน่าดูเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บนเรือซีไลน์เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเรือซีไลน์ให้ดูว่าเป็นยังไงมา ตอนนี้เราอยู่ในเรือ ซีรีไลน์แล้วนะครับ
ไม่ใช่
ซีเรียสไลน์ซีรีล่าไลน์
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเรียกว่าซีจ้าไล
<laughs> สรุปอะไร ซีก้าไลน์นะครับผมนะ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังสำรวจเรือนะครับผมเพื่อที่จะรอทานข้าวเย็นนะครับผมนะซึ่งเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดไม่อั้นนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมเวลาประมาณ 4:45 เนาะตอนนี้ก็เดินสำรวจเรือไปก่อนราคาที่เขาลงไว้นะครับก็คือประมาณ ราคาบุฟเฟ่ในเรือเนี่ยมีร้านอาหารค่อนข้างเยอะครับต้องบอกว่า
เยอะเลยอ่ะ
รายละเอียดใน ต้องบอกเรือเนี่ยใหญ่กว่า DFDS เยอะมากนะครับ
ในร้านอาหารก็เยอะมากนะ
นะใช่ร้านอาหารก็เยอะมากด้วยนะครับนะ แล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลย ก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารเย็นนะครับผมนะที่เรือเนี่ยมันเป็นลายบุฟเฟ่นะครับผมแต่ว่า ต้องบอกว่าลายอาหารดีกว่าเรือ DFDS นะครับแต่ว่าถามว่าถูกใจไหมก็ยังไม่ถูกใจปากคนไทยมากนักนะครับผมกับราคาที่แบบว่าประมาณ42ยูโรนะครับผมก็คือราวๆ 1,500 แล้วคนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากแต่เขา feed อาหารค่อนข้างเร็วนะครับผมนะหลายๆคนเนี่ยที่มารีวิวนะครับบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นไข่ปลาคาเวียร์นะครับซึ่งแบบมันสีดำๆอยู่เหมือนไข่ปลาคาเวียร์นะครับแต่ว่าพอไปถามเขาจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่นะครับมันเป็น seaweed นะครับผมนะมันมีไข่มันจะมีทำเป็นแบบไข่อยู่3ชนิดนะครับมีเป็นแบบเหมือนก้อนๆกลมๆเล็กๆสีดำแล้วก็สีส้มๆแดงๆอีก2อันนะครับผมก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยไอ้สีแดงๆ2อันเนี่ยมันต่างกันยังไงเขาก็บอกว่าอันนึงเนี่ยเป็น seaweed อีกอันนึงเนี่ยเป็นไข่ปลานะครับผมนะเราก็เลยถามว่าแล้วไอ้ดำๆเนี่ยคืออะไรเขาบอกว่ามันเป็น seaweed เหมือนกันนะครับผมนะซึ่งเขาทำเลียนแบบเหมือนเป็นไข่ปลาคาเวียร์แหละนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ไข่ปลาคาเวียร์นะครับผมนะเป็น seaweed นั่นเองนะครับเราก็ว่าเฮ้ยไข่ปลาคาเวียร์จะมาให้ตักบุฟเฟ่อย่างนี้เหรอมันก็ไม่ใช่นะครับผมนะด้วยราคาประมาณขนาดเท่านี้นะด้วยค่าครองชีพของทางแถบด้านนี้ด้วยนะครับนะเราก็กำลังนั่งเรือนะครับผมนะ กลับไปที่ไม่ต้องบอกไม่ใช่กลับไปเรากำลังนั่งเรือไปที่สวีเดนนะครับผมนะ ก็น่าจะถึงเรือน่าจะถึงสวีเดนเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยน่าประมาณช่วงเช้านะครับผมนะตอนนี้เนี่ยเราก็เลยมานั่ง ทำกิจกรรมหลายๆอย่างบนเรือนะครับ ซึ่งมีทั้งช็อป duty free นะครับผมนะช็อป duty free นะครับรวมไปถึงคาสิโนมีเล้ามีบาร์มี roof อะไรอย่างเงี้ยมีสระว่ายน้ำมีจากุซี่อยู่ข้างในนะครับผมนะแต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับเราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรออกมานะครับผมนะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็คงไปซื้อของฝากอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยต้องบอกตอนนี้เนี่ยเจอมากับตัวนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะ โกงเราหรอกคือเราไปซื้อของ souvenir มาซื้อของฝากมานะครับผมแล้วอันเนี้ยมันมี tag ป้ายราคาอยู่อันนึงคือซื้อของเหมือนกัน3ชิ้นนะครับผมแต่ว่า ป้าย tag ราคาเนี่ย มันมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่มันไม่ชัดนะครับผมนะมันไม่ชัดระหว่างเลข3กับเลข8นะครับผมนะมันเขาก็เลย ไปคิดเนี่ยอยู่ที่18ยูโรนะครับผมในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยอยู่ที่13ยูโรอีก2ชิ้นเนี่ยมันจะมีป้ายแต่ว่าป้ายชัดเนี่ยอยู่ที่13ยูโรซึ่งเขาไม่ได้เช็คให้ละเอียดนะครับผมนะผมก็บอกผมไม่ได้เช็คละเอียดด้วยเพราะว่าด้วยความที่ว่า1คือรีบ2คือเรื่องของเวลาค่าเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นได้เขาก็ติดๆอะไรอย่างงี้ไปมันก็น่าจะถูกต้องนะครับแต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ถูกนะครับผมนะก็อยากถ้าเกิดใครมาเที่ยวเนี่ยก็เช็คสักนิดนึงนะครับผมนะเสียเวลาสักอีกนิดนึงนะครับผมนะเพราะว่าระหว่าง13ยูโรกับ18ยูโรเนี่ยมันก็ต่างกันที่ชิ้นละ100บาทเลยทีเดียวนะชิ้นละ100ถึง120เลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศเรือให้ดูแล้วกันนะครับผมนะว่าบรรยากาศเรือตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ